ต่อให้แมนยูไนเต็ดวิ่ง 120% นะ
ครับ
ซิตี้ใช้สัก 75% เนี่ย มันก็ยังดูเหนือกว่า
ครับเหนือกว่าเยอะเราไปอ่านชื่อโกสำรองลิเวอร์พูลเขาชื่อเคเลเฮอร์
เคเลเฮอร์
ผมไปอ่านว่าเคเลเฮียผ่านไปมาหลายวันน่ะ พี่บาบูทักมาในกลุ่มไลน์เฮียที่มึงพูดไปวันนั้นน่ะ
อ่าฮะ
มันไม่จบนะ
เออ
มันมีคนนึงเป็นคนตัวจริงๆด้วยในโลกโซเชียล
อ่าฮะ
ทักมาหาแกว่ามึงจะขอโทษไหมสุดท้ายถึงขั้นท้าทำร้ายร่างกายกัน
พบว่าคุณเป็นหุ้นส่วนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อันนี้จริงหรือไม่ แล้วเนื้อหารายละเอียดเป็นอย่างไร ลงทุนอะไรไปบ้าง
จริงๆเรื่องนี้ต้องดึงหน้าเลยนะ ผมช่วยเขามาตั้งแต่ประมาณปี51
ครับ
ช่วงสมัยเป็นนักศึกษา
ด้วยการ
ผมก็จะแทงข้างเขาตลอด
มันถึงขั้นที่ครอบครัวต้องมาตามใช้หนี้เป็นหลักล้าน ถูกไหมฮะ
ใช่ถ้าตอนนี้มันมีเนรมิตเจ้าอะไรได้แล้วบอกว่าเอาเงินที่เราเล่นไปทั้งหมด10 ปีเนี่ยเรามากองตรงนี้หน่อยดิ ผมเชื่อว่าต้องมี 7-8 ล้านหรือว่าเลยอ่ะ